กอล์ฟการกุศลที่กัสซันขุนตานของโรงเรียนเมตตาศึกษาวัดเจดีย์หลวงคุณฟ้ากัสซันสนับสนุน สนามฟรีรถกอล์ฟครึ่งราคา เพื่อช่วยเหลือ สมาคมนักเรียนเก่าเมตตาศึกษา วัดเจดีย์หลวง นำรายได้สนับสนุนนักเรียนยากจนและกิจกรรมของโรงเรียน จัดที่กัสซันขุนตานวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม 2567 ช็อตกัน เที่ยงตอนนึกขุนตานอากาศดีแล้วฝนตกลมฉิวต้นไม้สวยดอกไม้นกยุงทองบานสะพรั่งยอดดอยแฟร์เวย์สวย กรีนเขียว วัดได้9ถึง10 ฝนลงแล้วอากาศดี น่าตีกอล์ฟตอนนี้เพิ่งได้ 22 ก๊วนอยากได้สัก 25 ถึง 26 ก๊วนสบายสบายขาด 3 ถึง 4 ก๊วนช่วยเด็กนักเรียน วัดเจดีย์หลวง โรงเรียนเมตตาศึกษาผ่านสมาคมก๊วน VIP 30,000 บาท 5 คนรถ 5 คัน ธรรมดา 15,000 บาท 5 คนรถ 3 คัน ใครว่างวันนี้ ร่วมบุญการศึกษากับฟ้ากสันนะคะสาธุอนุโมทนาบุญตอนนี้ขาด 3-5 ก๊วนตีสบายสบายของขวัญรางวัลเพียบจองด่วนได้ที่คุณฟ้ากสันเลยค่ะ 0814883402 สาธุขอบคุณค่ะตีกอล์ฟสนุกสนามสวยสุดๆ บรรยากาศดีได้บุญและทานการศึกษาด้วยสาธุขอบคุณค่ะ